ภูเก็ตเองเนี่ยมีของดีอยู่หลายด้านด้วยกันนะครับ แต่อาหารเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่น มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เกิดว่าเราเอานำอาหารที่มีของดีอยู่แล้วเนี่ยมาประยุกต์มาต่อยอดในการรังสรรค์สร้างสรรค์เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งในการพัฒนาต่อยอดในเรื่องของขับเคลื่อนของเศรษฐกิจไปด้วยได้ด้วยนะครับ โครงการ Gastronomy นะครับเทศบาลนครภูเก็ตนะครับได้ดำเนินการมาหลายปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็ได้รับการประกาศจากยูเนสโกนะครับให้เป็นเมืองสร้างสรรค์แห่งอาหารนะครับ เป็นการสร้างโอกาสสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นทำให้การขับเคลื่อนของเศรษฐกิจในเขตเทศบาลนครภูเก็ตเนี่ยเติบโตขึ้นนะครับ โดยนำเรื่องของอาหารเนี่ยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องครับมอ.เนี่ยก็เป็นที่ยอมรับนะครับ มีความน่าเชื่อถือ มีบุคลากรที่มีคุณภาพ สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการ เป็นเครือข่ายทำให้ทางเทศบาลนครภูเก็ตเนี่ยมีความร่วมมือที่ดีนะครับกับทางสถาบันการศึกษาของมอ.เนี่ยได้ช่วยกันนะครับได้สร้างสรรค์นะครับในการพัฒนายกระดับโครงการต่างๆเนี่ยในความร่วมมือที่ดีต่อกันมาโดยตลอด
Creative City of Gastronomy หรือว่า COG นะคะก็เป็น หนึ่งในเมืองสร้างสรรค์นะคะที่อยู่ในเครือข่ายที่ทางยูเนสโกได้กำหนดขึ้นมา ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 7 สาขานะคะไม่ว่าจะเป็นสาขาด้านวรรณกรรม ฟิล์ม media art ดนตรี ศิลปหัตถกรรมนะคะรวมถึง City of Gastronomy หรือว่าเมืองสร้างสรรค์ด้านวิทยาการด้านอาหาร มีพันธกิจหลักคือจะต้องจัดทำกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้เกิดการใช้ทุนทางวัฒนธรรมด้านอาหาร เพื่อมาส่งเสริมให้คนในท้องถิ่นเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ส่งเสริมให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ จากรุ่นสู่รุ่นมีการอนุรักษ์นะคะ วัฒนธรรมด้านอาหารด้วยภูเก็ตนะคะ ได้รับการประกาศให้เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านวิทยาการอาหารตั้งแต่ปี 2558 จุดเริ่มต้นก็คือเริ่มต้นในปี 2562 ทางเทศบาลนครภูเก็ตก็ติดต่อมาที่คณะการบริการและการท่องเที่ยวเพื่อจัดทำรายงานที่เราเรียกว่า Monitoring Report ผลการดำเนินงานของจังหวัดภูเก็ตนะคะ ตั้งแต่ปี 2558 ถึง 2562 ว่าภูเก็ตได้ดำเนินการ โครงการอะไรไปแล้วบ้าง ส่งไปที่ทางยูเนสโกผลตอบรับจากการเป็นเมือง City of Gastronomy ใน 4 ปีเนี่ยมีผลการดำเนินงานอยู่ในระดับยอดเยี่ยม ก็เลยเป็นที่มาว่าในเดือนกันยายน 2563 ก็มีการเซ็นสัญญาโครงการจ้างที่ปรึกษาดำเนินการพัฒนายกระดับทุนเศรษฐกิจจากทุนวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งประกอบด้วย 4 โครงการย่อยนะคะ โครงการที่ 1 ก็คือโครงการที่เราเรียกว่า Focal Point นะคะ เป็นการแต่งตั้งให้คณะการบริการและการท่องเที่ยวทำหน้าที่เป็นตัวแทนในการเข้าประชุมกับเมืองเครือข่ายสร้างสรรค์ด้านอาหารนะคะที่จัดทุกเดือนรวมถึงเข้าประชุมพร้อมกับผู้บริหารของเทศบาลนครภูเก็ตในการประชุมสามัญประจำปีของทางยูเนสโกนะคะโครงการที่2เนี่ยเป็นโครงการขับเคลื่อนวิทยาการด้านอาหารตั้งแต่ต้นทางกลางทางแล้วก็ปลายน้ำเราจะส่งเสริมให้ชุมชนที่อยู่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยมีความเข้มแข็งขึ้นได้อย่างไรบ้างแล้วก็ใช้ทุนทางวัฒนธรรมด้านอาหารเนี่ยมาเป็นทุนทางเศรษฐกิจเพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของเขาได้อย่างไรบ้างวัตถุประสงค์อีกอันหนึ่งที่สำคัญของโครงการนี้ก็คือเพื่อเผยแพร่แล้วก็ประชาสัมพันธ์เมนูอาหารสร้างสรรค์เนี่ยให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากยิ่งขึ้นนะคะทำเป็นวิดีโอคลิปสั้นๆมีการจัดแถลงข่าวลอยแล้วเหลา Cook from Home นะคะจัดไปเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2564 โครงการที่ 3 เป็นโครงการที่มีความสำคัญมากเพราะว่าเราได้ทำงานร่วมกับทางคณะเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมหัวหน้าโครงการนะคะรองศาสตราจารย์ดร.อารีชูดาก็ระดมพลนักวิจัยของคณะเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมมาร่วมทีมตอบโจทย์เรื่องของอาหารปลอดภัยค่ะ
เป็นที่รู้กันว่าสตรีทฟู้ดของเมืองไทยเนี่ยเป็นขึ้นชื่ออันดับหนึ่งของโลก ในขณะที่ทาง หน่วยงานที่ดูแลด้านความปลอดภัยในอาหารเนี่ยโดยส่วนใหญ่อาจจะมุ่งเน้นไปที่ร้านอาหารขนาดใหญ่ ในขณะที่สตรีทฟู้ดเนี่ยเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวมากขึ้น กิจกรรมอาหารปลอดภัย ก็จะเกี่ยวข้องกับการตรวจแบคทีเรีย แล้วก็ตรวจ สารเคมีตกค้างในอาหารที่เราทำก็ทั้งหมดตรวจไปประมาณ 150 ร้าน ส่วนแรกก็จะตรวจใน เทศกาลอาหารปลอดภัยของเทศบาลกระทู้นะคะ และอีกส่วนหนึ่งก็คือเราตรวจในตลาดที่มีชื่อเสียงของภูเก็ตก็คือหลาดจีนะคะ ส่วนของมาตรฐานแบคทีเรียนะคะ สิ่งที่เราตรวจก็คือเราจะตรวจแบคทีเรียโคลิฟอร์มในมือผู้สัมผัสอาหาร แล้วก็มี แบคทีเรียทั้งหมดในอาหารนะคะ แล้วก็มี ปริมาณโคลิฟอร์มและอีโคไลในอาหาร ส่วนของมาตรฐานแบคทีเรียเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นชุดทดสอบที่ เราคิดค้นขึ้นเองในห้องปฏิบัติการ เชื่อมั่นได้นะคะว่าอาหารของภูเก็ตปลอดภัย มาตรฐานทางด้านเคมีผ่านหมดทุกร้าน ในส่วนของมาตรฐานเชื้อเนี่ย แต่ละร้านเนี่ยก็จะมีการผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่แตกต่างกัน ให้การยืนยันได้ว่าอาหารของภูเก็ตนะคะเกือบ 100% ปลอดจากอีโคไลค่ะ
โครงการที่ 4 นะคะก็เป็นโครงการหลักสูตรอาหารท้องถิ่น โครงการหลักสูตรอาหารท้องถิ่นเนี่ยตอบโจทย์ที่สำคัญคืออนุรักษ์สืบสานหวงแหนและต่อยอดทางเศรษฐกิจของอาหารท้องถิ่นนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านตู้กับข้าวนะคะร้านตู้กับข้าวเนี่ยก็ตั้งอยู่ที่แถบย่านเมืองเก่าของจังหวัดภูเก็ตนะคะซึ่งย่านตรงนี้เนี่ยมีอายุร่วม 172 ปีแล้วนะคะ ร้านตู้กับข้าวเนี่ยนอกเหนือจากอาหารที่อร่อยแล้วยังมีบริการที่ดี สไตล์การตกแต่งเนี่ยก็นำสไตล์ชิโนโปรตุกีสเข้ามาผสมผสานเข้าไปด้วยกันนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงในเรื่องของอาหารที่มีรสชาติดั้งเดิม และเป็นร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารต้นแบบด้วยนะคะ ผู้บริหารของร้านเนี่ยไปเข้าร่วมอบรมนะคะ ที่เราจัดเพื่อส่งเสริมแล้วก็ยกระดับศักยภาพของผู้บริหารร้านอาหารท้องถิ่นของจังหวัดภูเก็ตนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ทางอาจารย์เองก็ได้มีโอกาสมาพูดคุย เพื่อนำข้อมูลนี้ไปใช้ในการออกแบบหลักสูตรอาหารท้องถิ่นนะคะ ที่ทางเทศบาลนครภูเก็ตเชื่อมั่น แล้วก็ไว้วางใจให้ทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตเนี่ยเป็นผู้จัดทำหลักสูตรนี้ขึ้นมา นี่ก็เป็น 4 โครงการนะคะ ที่ทางเทศบาลนครภูเก็ตได้จัดสรรงบประมาณสนับสนุน มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในการขับเคลื่อนก็โครงการก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราก็มองไปในอนาคตเพื่อต่อยอด สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นแน่นอนและเกิดขึ้นแล้วนะคะ ก็คือได้รับการมอบหมายนะคะจากเทศบาลนครภูเก็ตให้เป็น Focal Point ต่อเนื่องอีก 1 ปีนะคะ และอีกโครงการกำลังอยู่ในช่วงการร่างข้อเสนอนะคะโครงการวิจัยศึกษาประวัติศาสตร์ของเส้นทางของอาหารนะคะ สิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในฐานะนักวิจัยของรั้วมอนะคะ ก็คือเราจะต้องเอาศาสตร์ที่ดีที่สุดความเชี่ยวชาญของเราเนี่ยมากางไว้บนโต๊ะ แล้วมาคิดว่าเราจะนำศาสตร์ทั้งหมดเนี่ยมาบูรณาการมาผนวกเข้าด้วยกัน เพื่อทำประโยชน์ให้กับชุมชนได้อย่างไรบ้าง เพราะเราทุกคนต่างก็เข้าใจกันดีว่าเราต้องถือและยึดมั่นขอให้ถือประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งค่ะ